สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันที่หน่วยบินตำรวจ อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ เดี๋ยวเรามีภารกิจบินเดินทางนะครับ จาก หน่วยบินอรัญประเทศไปยังหน่วยบินตำรวจจังหวัดอุบลนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 172 แล้วเข้าไมล์นะครับ ใช้เวลาประมาณเลขกลมๆก็ประมาณ1ชั่วโมง30 นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ที่เห็นนักบินกำลังเอามือกาดไว้นะครับ ก็จะกาดไว้ที่ตัว fuel valve ของเครื่องยนต์ที่สตาร์ทนะครับ เนื่องจากถ้าเกิดมีความผิดปกติในการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ก็สามารถที่จะ off fuel valve นะครับ เพื่อดับเครื่องยนต์ได้ทันทีนะครับ ที่เห็นอย่างนี้นะครับ เป็น helicopter แบบ Bell 429 นะครับ ของกรมบินตำรวจครับ ภายในก็จะเป็นระบบ Glass Cockpit ครับ ตาม ในคลิปที่เห็นนะครับ ตอนนี้นะครับนักบินก็ทำการเร่งรอบไปที่ 100% นะครับ เพื่อจะทำการวิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับนักบินก็ได้ปรับรอบใบพัดไปที่ 104% นะครับ เพื่อทำ Cat A Take Off นะครับ ตอนนี้ก็ hovering หมุนตัวนะครับ เพื่อหาแนว วิ่งขึ้นนะครับ โดยจะวิ่งขึ้นในแนวที่มีสิ่งกีดขวางต่ำที่สุด แล้วก็ทิศทางที่สวนลมนะครับ ตอนนี้ก็นักบินได้ hop ขึ้นมาตรงๆนะครับ เพื่อทำ Cat A Take Off ครับ เพื่อหาระยะสูงที่ TDP นะครับ ในการตัดสินใจในการ Take Off นะครับ ซึ่งหากเครื่องยนต์หนึ่งเครื่องยนต์ในเสียนะครับ ก่อนจุด TDP นะครับ นักบินก็สามารถที่จะ ลดความสูงลงนะครับ hop ลงวางตรงจุดที่ยกขึ้นมาได้เลยนะครับ แต่หากเลยจุด TDP ไปแล้วนะครับ นักบินก็ จะสามารถที่จะทำการบินต่อไปด้วยเครื่องยนต์เดียว แล้วก็สามารถหาจุดลงที่เหมาะสมได้นะครับ เมื่อเราทำการวิ่งขึ้นจากหน่วยบินอรัญประเทศนะครับจังหวัดสระแก้วเราก็จะติดต่อกับหอพระบินวัฒนานครนะครับ ซึ่งเป็นของกองทัพอากาศนะครับ ในการขอคำแนะนำนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับเราไม่ได้ ไว้ record นะครับ การติดต่อกับหอพระบินไว้นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับเนื่องจากข้อขัดข้องทางเทคนิคนะครับสำหรับ แผนการบินนะครับ ก็จะบินตามแผนที่นะครับ ที่โชว์อยู่มุมบนด้านซ้ายนะครับ ใช้เวลาบินก็กลมๆก็1ชั่วโมง30 นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นที่ที่ราบสูงนะครับ ตอนล่างนะครับ อีสานล่างนะครับ จะเห็นว่าจะเห็นที่ราบนะครับส่วนลูกหูลูกตาครับ ตอนนี้เราก็เดินทางใกล้จะถึงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมที่จะร่อนลงนะครับ เมื่อเราไม่ได้บินตรงลงไปที่หน่วยบินตำรวจจังหวัดอุบลราชธานีเลยนะครับเพราะว่าเราได้รับแจ้งจากหอบังคับบินว่ามีเครื่องพาณิชย์กำลังจะลงที่สนามบินอุบลนะครับ เราจะต้องเบี่ยงหลบมาครับวันนี้ก็ เบี่ยงหลบมาแล้วก็จะบินเข้าแนวเดิมเพื่อทำการร่อนลงที่หน่วยบินตำรวจอุบลราชธานีครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง จังหวัดอุบลราชธานีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่เห็นด้านหน้าก็จะเห็นเป็นรันเวย์นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นรันเวย์ขึ้นลงของเครื่องพอตเตอร์ของตำรวจนะครับ ซึ่งเคยมีประจำการอยู่ที่หน่วยบินตำรวจอุบลราชธานีครับ แต่ปัจจุบันก็ไม่มีเครื่องประจำการแล้วนะครับ หน่วยบินตำรวจจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็มีที่ตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับสนามบินอุบลราชธานีนะครับ ในการบินเข้าออกนะครับที่ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของหอประการบินอย่างเคร่งครัดนะครับ เนื่องจากมีเครื่องบินเข้าออกนะครับ ทั้งเป็นเครื่องของ ทางเครื่องพาณิชย์นะครับ แล้วก็ทางเครื่องของกองทัพอากาศนะครับ ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่สนามบินอุบลราชธานีด้วยครับ ตอนนี้เราก็เดินทางถึงหน่วยบินตำรวจจังหวัดอุบลราชธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ